สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคุณนะคะ ใครนะคะที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยนะ มาดูช่องนี้เราใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับค่ะ ครึ่งแรกเราจะอ่านดวงความรัก ครึ่งหลังเราจะอ่านดวงการงานการเงินให้นะคะ และนี่คือ random clip นะคะ ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้เลยนะคะ แต่สิ่งใดที่เรามีความรู้สึกว่าเราฟังแล้วไม่สบายใจ ไม่ต้องเก็บกลับไปเครียดเพราะไม่ใช่ดวงของเรา นะไหนดูซิขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของพิจิกลัคนาพิจิกหน่อยนะคะ ได้ไพ่ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือเหรียญตัวคุณหรือคู่กรณี อาจจะอายุไล่เลี่ยกันและเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันได้ พี่มองว่าเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันแน่นิ่งมาเป็นระยะเวลานาน มันเป็นการแน่นิ่งเพื่อที่จะรอการขับเคลื่อนหรือรอการเริ่มต้นหรือ plan อะไรสักอย่าง สถานะความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้น่าจะไม่มีการสื่อสาร ไม่มีความคืบหน้า หรือว่าคือไม่มี any signs อะไรเลย คือสัญญาณหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะไปต่อ มันจะจบ หรือมันจะเงียบไปเลย หรืออะไรเงี้ย เหมือนอยู่ในช่วงพักเบรกนะคะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ ไหนดูซิสถานการณ์ในอดีตเป็นยังไงคะ พิจิก ลัคนาพิจิก ไนท์ถือถ้วย อ๋อ เด็กถือถ้วย เด็กถ้วย 9 เหรียญ 4 ดาบ โอ้นิ่งจริงด้วย เด็กไม้ สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ พยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะสื่อสาร มีการสอดส่อง มีการมอง แต่สิ่งที่ได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ ความนิ่งเฉย การสงบนิ่ง การนิ่งเงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อีกคนนึงกำลังแฮปปี้อยู่กับชีวิตที่เป็นโสดอะ คือดูอยู่ได้โดยที่ไม่มีอีกคนเลยอะเป็น feel ประมาณนั้นจริงๆนะคะ 9 เหรียญนะคะ มีความสุข มีความสงบ อยู่แบบ ไม่ได้สนใจอีกคนในขณะที่อีกคนก็สนใจ แต่อีกคนพยายามเข้าหาแต่อีกคนไปโฟกัสกับเรื่องอื่นน่ะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไหนดูซิ แล้วปัจจุบันเป็นยังไง พิจิกลัคนาพิจิกปัจจุบันเป็นยังไง ขอดูหน่อย สี่ถ้วย หนักกว่าเดิม อิกนอไปเลย <laughs> ปัจจุบันไม่สนอกสนใจนะคะ สี่ถ้วย Temperance สี่เหรียญ 7เหรียญ โอ้ ปัจจุบันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจว่าต่างคนต่างเป็นหรือว่าคนใดคนหนึ่งนะ เลือกที่จะไปโฟกัสกับการงานการเงิน แล้วก็ไม่ได้สนอกสนใจอีกคนหนึ่งอะ ไม่สนใจเลยอะ feel นั้นเลยอะแบบแล้วแต่เลยค่ะ คือจะหยิบยื่นคือจะทำอะไรแล้วแต่เลยค่ะ ไม่ได้สนใจนะคะ แต่พร้อมที่จะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วก็สนใจแต่ตัวเองมากกว่า บางท่านบล็อกด้วยนะ คือไม่สนไม่พอบล็อกด้วย ไม่สนไม่พอบล็อกเลย อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ไหนมาดูซิ ความรู้สึกนะคะ ของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงคะ ขอไพ่ให้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ ชาวราศี พิจิก ลัคนาพิจิก Strange ก็มีความคิดถึงแหละพี่ว่า เป็น Strength ที่เป็น9เหรียญ <laughs> Strength 9เหรียญ Knight ถือถ้วย โอเค ไพ่2ไม้ค่ะ ไพ่3ไม้ บางท่านเป็น ชาวต่างชาติ คนไทยต่างแดนได้ แต่ว่าคุณและเขาเวลานี้น่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่ห่างๆกันนะคะ พี่มองว่าเป็นแบบนั้น ได้ไพ่6เหรียญนะคะ อันไหนดูซิ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขามีต่อคุณนะ ไหนดูกันต่อ ว่า แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันเป็นอย่างไรนะคะ โอ้มีไพ่5ถ้วย มีไพ่5ถ้วย ไพ่คิงถ้วย 5ถ้วย คิงถ้วย มีไพ่7เหรียญ เขาคิดถึงอดีตที่มีต่อคุณแน่เลย โอ้ย 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ น่าจะบาดใจนะคะ 4ถ้วยค่ะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ และไพ่คิงถือดาบ โอ้ ไหนมาดูกันนะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนนะคะ เพราะว่านี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ขออภัยสำหรับ เสียง หมูอ้วนที่รบกวนตลอดเวลานะคะ กลับมาจากโรงเรียนแล้ว นะ ขออภัยด้วยนะคะอ่ะ หน้าไพ่เนี่ย จริงๆอ่ะ คุณพี่เมย์มีความรู้สึกว่าต่อให้ตัวคุณเอง จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขายังไงนะในเวลานี้นะถ้าตัวเขากลับมาง้อเนี่ยในฐานะเพื่อน คุณคุยกับเขาได้ พี่มีความรู้สึกว่าคุณให้อภัยเขาได้คุยกับเขาได้ในฐานะเพื่อนนะจริงๆมันมีความคิดถึงกันอยู่แต่ที่ให้ในฐานะเพื่อนเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณมีความรู้สึกว่า คุณยังต้องรักษาระยะห่างกับคนคนนี้อยู่การเข้าใกล้ในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปมันเป็นพิษกับคุณ เพราะว่าคุณเคยถูกความสัมพันธ์นี้ เอารัดเอาเปรียบทำให้ผิดหวังทำให้เสียใจจากคำว่าสนิทมากเกินไปมาแล้ว เพราะว่าความสนิทอะ แล้วมันไม่มีสเปซซึ่งกันและกันอะ มันจะขาดคำว่าความเกรงใจ คุณเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วอะเพราะฉะนั้นพี่มองว่า ถามว่ายังรู้สึกดีอยู่ไหมใช่ ยังมีความรู้สึกดียังมีความรู้สึกอยากช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยให้อยู่มันเป็นธรรมชาติของคุณพิจิกแต่ว่า คุณเลือกที่จะมีระยะห่างกับเขาให้เพียงพอที่ตัวคุณจะไม่ไปเบียดเบียนเขาและตัวเขาจะไม่เข้ามาเบียดเบียนคุณพี่มีความรู้สึกแบบนั้น นะคะแล้วในความสัมพันธ์ของตัวเขา มีความรู้สึก ผิดหวังเสียใจนึกถึง สิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะเคยทำไว้กับคุณนะคิงถือดาบครั้งหนึ่งเขาเคยอาจจะเพิกเฉยต่อคุณไม่สนใจคุณแต่ณเวลานี้ ตัวคุณก็ทำบ้างละ เขาสัมผัสได้ถึง การที่ตัวเขาพยายามหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณแต่คุณไม่สนใจเขาอะ คุณไม่สนใจอดีตใดๆที่เคยร่วมสร้างกันมาที่เคยมีกันและกันมาจะช้านานขนาดไหนไม่สำคัญ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะไม่สำคัญคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วเขาสัมผัสได้ถึง การปล่อยปละละเลยของคุณน่ะ พี่มองว่าแบบนั้นนะเขารู้เขายังสนใจคุณอยู่ยังส่องยังมองอยู่ถึงแม้จะโดนบล็อก แต่คนรอบข้างคนรอบตัวเขาที่รู้จักกับคุณพี่เชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่แค่คุณกับเขารู้จักกันสองคน มันมีคนอื่นๆในความสัมพันธ์นี้อยู่ด้วยอ่ะพี่มีความรู้สึกแบบนั้น นะคะอ่ะมาดูซิว่าแล้ว สว่างขึ้นไหมโอเค เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนพิจิกลัคนาพิจิก ควีนถือไม้ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ หนึ่งถ้วย ควีนถือไม้หนึ่งถ้วย เด็กถ้วยชัดเจนหนึ่งดาบ เขาไม่ชอบสถานการณ์ความอึมครึมแบบนี้เลยสิ่งที่ได้ในความสัมพันธ์นี้อยากได้ไมตรีจิตอยากได้การให้อภัย อยากได้ความรักดีๆกลับมาพี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะเขาอยากได้ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยงอกงามที่มันเคยดีดังเดิมกลับมา ถ้าเขาคือคนที่เคยเอาชนะใจคุณได้ เขาอยากเอาชนะใจคุณอีกครั้ง พี่มีความรู้สึกแบบนั้น แล้วเป็นการเอาชนะที่ใช้ใจแลกใจด้วยนะ ไม่ใช่แบบ เพื่อเอาชนะกันแบบ ประลอง ไหวพริบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ไหนดูซิ แล้วขออนุญาตถามเขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ ด้วยความที่ขาตั้งกล้องมันเป็นอันใหม่อะนะทุกคน <laughs> อันเก่ามันไม่ไหวแล้วอะนะ มันเป้วลงไปเลยนะ พอเป็นอันใหม่ปุ๊บอะองศาในการสับไพ่กับตัวจังหวะของขากล้องอะ พี่เมย์ยังไม่ชินระยะ มันก็จะสะกิดบ่อยหน่อย ขออภัยนะคะ พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ระยะกล้องหรือมันเป็นที่พุงพี่นี่แหละ โทษขาตั้งกล้องไปก่อนนะ หน้าไพ่นะคะ ถามแล้วเนี่ย จริงๆ โอ้ คนคนนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะ ไม่ได้คุยกับใคร เขาค่อนข้างเป็นคนที่ปิดใจพอสมควร ความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดที่จบลงไปสร้างบาดแผลให้เขา นะคะ นอกจากว่าคนนี้มีคนของตัวเองไปแล้วนะ ก็คือคุยกับคนในครอบครัวของเขา แค่นั้นจบ แต่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่โสด คนที่คุณถามถึงคือเก็บตัวเองค่ะ แล้วก็ยังคงบาดเจ็บอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดที่จบลงไป อาจจะเป็นคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนฝากรอยแผลไว้ให้เขาก็ได้ เพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้เท้านั่นแปลว่า ความสัมพันธ์นี้อีกนิดเดียว <coughs> อีกนิดเดียวคือเป็นครอบครัวกันแล้ว นะ หน้าไพ่ประมาณนี้อาจจะรู้จักกันมาเป็นระยะเวลานานอะ นานใช้คำว่าขนาดไหนว่านานพี่เมย์พี่ตี5ปีขึ้นไป พี่มีความรู้สึกแบบนั้น มีเกณฑ์ได้คอมเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกันไหมคะ ไหนดูซิ3ถ้วย โอเค 10ไม้ 2ดาบ และไพ่ควีนส์ถือถ้วย หน้าไพ่เนี่ย จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับคนคนนี้แหละ ควีนส์ถือถ้วย เพราะว่ายังโลเลยังลังเลอยู่ นะคะ มีคนต้องการรอที่จะปรับความเข้าใจอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า มีคนหนึ่ง ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เข้ามาฉันจะหน้าแตกไหมนะ ถ้ามาง้อจะหน้าแตกไหมนะ อีกคนนึงยังอยากมีกันและกันอยู่ไหม หรือว่าแบบไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย พิจิกกับคนที่ถามถึง แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ 6ดาบนะ 6ดาบ 4ดาบ 9ดาบ โอ้ และไพ่ The Moon อึมครึม เป็นการ move on ต่างคนอาจจะต่าง move on กันไป พยายามไปข้างหน้า แต่จริงๆมันไม่ได้ไปไหนอ่ะ มันอยู่ที่เดิมแล้วก็ยังคงคิดถึงกันมากๆด้วย ไม่ได้ไปไหน นะคะ เหมือนจะไป เหมือนจะไป แต่จริงๆอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปไหน มันเป็นแค่ stage มันเป็นแค่ช่วงการพักเฉยๆ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ นะคะ ยังไม่จบ แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ มันไม่จำเป็นต้องรอก็ได้นะคะ ไหนดูซิว่าถ้าคุณเลือกที่จะรอความสัมพันธ์นี้ต่อไปจะเป็นยังไง 4เหรียญ ไพ่8เหรียญ ไพ่10ถ้วย และไพ่7ดาบ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณคือคนที่โสด มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่า เรารู้กันอยู่2คน เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้บอกใคร คบกันเงียบๆ เป็นครอบครัวกันเงียบๆ ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ได้เปิดเผย ถ้ามันเป็นในลักษณะของคนที่มีคู่แล้วก็ชัดเจนว่ามันจะมีเรื่องนอกใจกันเกิดขึ้น แล้วก็ยังคงไม่ได้สถานะ นะคะ ไหนดูซิแล้วถ้าเลือกไปหาคนใหม่อาจจะเป็นยังไง เลือกไปหาคนใหม่จะเป็นยังไง The Lovers 3เหรียญ Lover 3เหรียญ ไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่ Devil หน้าไพ่พี่เมย์มองว่ามันจะมีความสงบนะ ในภาวะของการของคนที่เป็นคู่ที่ไม่หวือหวาคุยกันเหมือนเพื่อนได้ แต่ว่าคุณก็จะได้พบกับลักษณะความสัมพันธ์ที่ ประหนึ่งเหมือนคนที่เจอคู่ชีวิตคนใหม่เหมือนกัน ลองดูนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็เสพติดตัวติดกันอยู่พอสมควรแหละ มีโอกาสได้พบความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่มันโตกันมากขึ้น ได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น คราวนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะ ว่าคุณเป็นแบบไหน ว่าคุณเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ มาดูกัน มันแค่พักอะพิจิก มันเป็นแค่ช่วงพัก นะ ไหนดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ สู้นะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะเจออะไรอยู่ จริงๆพิจิกอาจจะอยากบอกว่าเขานั่นแหละที่ต้องสู้ เพราะคุณสบายดี คุณสบายดี เพราะความห่างเหินทำให้ฉันต้องเดินจากมา ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันห่างกันเกินไป บางท่านมีความรู้สึกว่า ใช้ชีวิตเหมือนไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันนะ มันก็เลยออกมาดีกว่า ฉันก็เสียใจไม่ต่างจากเธอ ฝันดีนะ อีกประโยคสิ แค่เรารักกันมันยังไม่พอนะ มันต้องมีเรื่องอื่นอีก เธอเป็นอะไรของเธอกันแน่ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะรู้ แต่คุณแบบ งอน ไม่บอกนะคะ ไม่บอกดีกว่า อะไรแบบนี้ ไม่สนใจ ไหนมาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ไพ่อยากแนะนำอะไร Constancy Reverse ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันมีคนหนึ่งเลือกที่จะไม่สู้ กับคนที่เคยสู้มาเยอะแยะแล้วนะคะ มันจะมี คนหนึ่งที่เลือกที่จะ take action แล้วเป็นไทยแก่ตัวเองอะ ฉันไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนั้นแล้ว ฉันโตแล้ว ฉันไม่ใช่คนที่ไม่มีประสบการณ์เหมือนที่เคยเป็นแล้ว แล้วความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าไม่ได้เป็นแฟนก็ไม่เป็นเพื่อนนะ ไม่เป็นละ ถ้าไม่ได้ commitment อะ ก็ไม่เอานะ และมีคนไม่รอแล้วด้วย ไม่รอ แล้วเลือกที่จะไปมีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นไปได้ เลือกได้เองเนี่ย สุขแบบเลือกได้เอง และบอกแล้วพลังงานแบบนี้แหละ ที่จะเป็นพลังงานที่ทำให้ ตัวคนคนนั้น ถ้าเขาคือคู่ของเราเขาอยู่ไม่ได้ เพราะเขามีความรู้สึกว่า เอ้ย บนความสุขนั้นมันต้องมีชั้นร่วมด้วยสิ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะคะ สำหรับเรื่องการงานการเงินนะคะ พี่มองว่าคุณจะมีโอกาส ได้ไอเดียใหม่ๆ ได้ไอเดียใหม่ๆ จากสถานการณ์ที่บีบบังคับคุณ นะคะ มีเรื่องความไม่ชอบมาพากล มีเรื่องการก๊อปปี้งาน มีเรื่องการก๊อปปี้สไตล์ อะไรก็แล้วแต่ แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะคิดขึ้นได้ใหม่ คุณจะคิดขึ้นได้ใหม่ แล้วก็สามารถหารูปแบบใหม่ๆ จากงานที่คุณรักอะทำขึ้นมาได้ คุณไม่ต้องกลัว อะไรก็ตามที่มันเป็นความอึดอัดใจของคุณในห้วงช่วงเวลานี้ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัว หน้าไพ่เนี่ยมีโอกาสที่จะยิ่งถ้าเป็นงานออนไลน์นะ แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านศิลปะเนี่ย ค่อนข้างไปได้ดี งานที่เกี่ยวกับ emotional งานที่ใช้ความคิด งานที่ใช้อารมณ์ งานที่เกี่ยวกับอาร์ต งานที่เกี่ยวกับจินตนาการ creation ทั้งหลายแหละ มันดีนะคะ เกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเลือกที่จะหลีกเลี่ยงจากคนที่ดราม่าใส่คุณน่ะ นะคะ ถ้าคุณหลีกเลี่ยงจากคนเหล่านี้ได้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่คุณสามารถกันพลังงานลบๆออกไปจากตัวคุณได้ มันจะส่งเสริมให้ตัวคุณเองมี แนวทางใหม่ๆ แล้วก็ทำให้คุณได้เจอคนในเวเดียวกับคุณ สามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไพ่เรื่องการเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง พี่เมย์มองว่า ยังคงไปได้เรื่อยๆ ถึงมันไม่ได้โดดเด่น แต่ว่าคุณไม่อด นะคะ เป็นห่วงแค่ในเรื่องของการงาน ที่มันมีคนรอบข้างเป็นคนคิดลบ แล้วตัวคุณเองอาจจะต้องแยกให้ออกว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอะมันคือพลังงานดีๆ มันคือการหวังดีหรือประสงค์ร้ายกันแน่อะไรเงี้ย ต้องแยกให้ออกแล้วคุณจะสามารถหลุดพ้นผ่านไปได้ หน้าไพ่มันมีโอกาส นะคะ หน้าไพ่มีโอกาส คุณจะได้เริ่มต้นอะไรจากการที่เป็นไพ่เดอะฟูลน่ะ คือคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก เดี๋ยวไปลองทำดูก่อน ไปลองเริ่มดูก่อน แล้วมันก็จะได้เริ่ม แล้วพี่เมย์มองว่าแนวโน้มการประสบความสำเร็จในอนาคตมันมีเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณรัก มันเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณจะอดทน คุณจะฝ่าฟัน คุณจะสู้กับมัน แล้ว อะไรที่มันอยู่ในมโนภาพที่คุณคาดหวังไว้ มันจะสามารถถอดออกมาเป็นของจริงได้ ลองดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักการงานการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ subscribe like comment จ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ ในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดมาได้ที่มุมบนขวามือนะคะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ